อัชเวฟสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Add-on นะครับ ก็สำหรับ Add-on นี้จะเป็นอะไรนะครับ ไปรับชม intro แล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับไปสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ Add-on Ender Blast นะครับผมนะฮะเป็น Ender Blast นะครับก็คล้ายๆ Enderman นะครับแต่ว่าเป็น Ender Blast นะครับที่มีความสามารถสูงนะครับและก็ถึกตีแรงนะครับโหด ไร้กาจนะครับสุดยอดเท่จ้าบนะครับแล้วก็เจ๋งแล้วก็แจ๋วด้วยนะครับแล้วก็แจ่มแมวนะครับพอแล้วชมมันพอแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับผมนะฮะสำหรับ Ender Boss นะครับมันได้แทนที่เจ้าไข่มา Creeper นะครับผมนะฮะก็อยู่ในหมวดนี้เลยนะครับหมวดดาบนะครับก็จะมีไข่แปลกๆนะครับนี่เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่มันเขียนว่าเอาให้ไปทิ้งมันเฉยเลยมันเขียนว่า Spawn Ender Blast นะครับเอ้ยใช่ป่าวะใช่นะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเสกมันมานะครับว่าหน้าตาของมันนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับรูปลักษณ์นะครับของมันจะดูเท่หรือเปล่านะครับ ป้าวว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 โอ้โหดูดิท่อนขานี่ใหญ่อ้าว what the fuck ไปไหนแล้วอ่ะนี่อาชแวบ <laughs> นี่ครับโอ้โหหน้าตาของมันนะครับมีเขามีดวงตาโอ้โหเดี๋ยวมันวาร์ปได้ครับเหมือนEnderman เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นบอสของ Enderman ใช่หรือเปล่านะครับดูดิว้าหน้าตาของมันก็ประมาณนี้นะครับมีกรงเล็บ งอๆนะครับแบบ X-Men เลยนะครับผมมึงจะวาร์ปไปไหนจัง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อสู้กับมันนะครับมาปะทะจู่โจมมันมากูจะเล่นอีกนานไหมเนี่ย <laughs> ผมได้เตรียมพร้อมนะครับดาบ diamond แล้วก็ธนูลูกธนูแล้วก็แอปเปิลและก็ชุด diamond แล้วก็ที่ถืออยู่นะครับโอเค อยู่ไหนวะเนี่ย ยังไงนะโอ้โหว่าเป็นบ้าเลยอยู่ในระยะไกลมันแบบว่าสามารถพุ่งมาหาเราแบบจู่โจมเราอะในระยะไกลได้นะครับผมนะโอ้โหหายไปไหนวะนู่นนะดูนู่นนะดูมันพุ่งมานะครับคือแม่งอยู่ในระยะไกลแม่งสามารถพุ่งเข้ามาเหมือนแบบมันเห็นเราอะนี่ครับ มันจะเห็นเราไหมวบ <laughs> เริ่มครับโอ้ เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาปุ่ม เรียบร้อยครับแต่ว่า Enderman แม่งโคตรเยอะเลยนะครับโอเคนะครับสงบสักที โอ้ยนะครับจากที่เราฆ่ามันตายนะครับมันก็จะ drop ไอ้เจ้านี่มานะครับมันชื่อว่าอะไรนะ End Crystal นะครับผมนะฮะก็มันมีอะไรเนี่ยกดปุ๊บ อ้าว what the fuck drop นะครับให้เรานะครับ ก็เราก็เอาไปทำอะไรได้วะนะครับก็ไม่รู้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่เนี่ยตายเลยนะครับ โอเคนะครับผมของที่ drop นะครับมันก็ได้ End Crystal นะครับผมนะฮะนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะครับผมนะฮะก็ถ้าใครลงไม่เป็นเนี่ยก็แบบว่ามีลิงก์สอนอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะฮะสามารถไปดูได้นะครับก็สำหรับ add-on นี้นะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ สนุกกันเลยทีเดียวนะครับ เหนื่อยว่ะสู้กับมึงเนี่ย คือมันสุดยอดอะสุดยอดแห่งความ
Bring back the summer.